เริ่มนะครับรอบแปดทีม คู่แรกสนาม สองครับ กันตวิสปอร์ตสีเขียวขาวแดง เอ็ม พี Mobile โอ้โห ปั๊มก็อยู่มา ถึงเป่าให้ทางฝั่ง เอ็ม พี Mobile ณัฐพงษ์สมสิทธิ์ ให้เป็นลูกฟรีคิก ก็ระยะใกล้กรอบเขตโทษครับ เอ็ม พี Mobile โอ้โหเลยก่อนแม่เข้าฮอตไม่โดนครับแม่ตรงนี้ เกือบได้ลุ้นเหมือนกันทางฝั่ง เอ็ม พี Mobile พรชัยทับทอง
นะครับถ้ารบกวนเห็นลูกบอลนะครับส่งรบกวนส่งคืนให้ทาง สนามด้วยนะครับ ถ้าเห็นลูกบอลนะครับรบกวนส่งคืนทางสนามด้วยนะครับขอบคุณครับ
รอบ แปดทีมจบคู่นี้แล้วก็จะเป็น คู่อะไรเอ่ยหนึ่งสนามสอง รอบแปด
สนามสองครับจบจาก เอ็ม พี Mobile ครับ กับการวิทย์ครับจะเป็นคนรับบอลกับบางระกำนะครับ ส่วนสนามหนึ่งนะครับรอบแปดทีมนะครับเจนัทซอยตันนะครับ แต่งตัวรอเลยนะครับจบจากคู่ เจน้ำเสียหนึ่งนี่เตะเลยนะครับ
เอ็ม พี Mobile เดินตีดวลทีมทุ่มไป การตวิทย์ ณัฐวุฒิปัทเทสาล็อกลบณัฐวุฒิจิ้มมาโอ้โหไม่ตรงกรอบ โอ้เลี้ยงพาบอลไป ใกล้ขอบเก็บตัวยิงผ่านหน้าประตูไป เริ่มใหม่ครับทางฝั่งทีม นี่ มินพักดีเปิดไกลออกมา บอลออกเป็นบอลเริ่มเล่น ผู้สินให้ทางฝั่งกันวิทย์สปอร์ต ออกด้านข้างก็ทุ่มออกด้านหลังก็ คือเรียก ผู้สาวตูเล่นมาออกด้านข้างครับหมายสิบสามกันตวิทย์ สิบสามทุ่มมา โอ้ ตวิทย์ออมสินออกขวามาตามทันไหมตรงนี้ วรวิทย์ศรีสวัสดิ์ เปิดยอดมาแต่บอลลงพื้นแม่ตวัดยิงไม่ถนัด ผู้สินบอกบอลออกเส้นหลังครับ ให้เป็นลูกเตะมุมของทางฝั่ง เอ็ม พี Mobile เปิดยอดมาหน้าตู้มองตั้งกลับมาบอลมาถึงณัฐวุฒิไหมณัฐวุฒิปะเทสา โดนบังไว้ได้ครับโดยธีรพัฒน์แก้วจีน เปิดยอดมาจากทุกมุมกลับหลังมาผู้สามตูคว้าไว้ได้ครับ ณัฐพงศ์ คุ้มขัง ณัฐพงศ์ สาดเจ้าโอ้โหลูกนี้ ณัฐเบศรอดสินเกือบยังไม่ตรงกรอบครับ เอ็มพีโมบายเอาโดนตัด อ้าว ทางนี้ต้องทับกันเองทางโน้นไปเร็วนะครับ สัตว์ไก่ข้ามคาครับตรงนี้ พรชัยทับทอง ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับรอบแปดทีม จบจากคู่นี้ คนรักบอล เจอบางละกำโอ้โหเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ละรอบแต่ละรอบ เอาเอาบอลลงได้ไหมเมนพักดี เมนไหลออกซ้ายมา ขวาไป ซ้ายคืนมาอีกทีหนึ่ง จิรพัฒน์แก้วจีปาด ยิงด้วยซ้ายโอ้โหประตูปาดได้ครับตรงนี้โสริศออมสิน เออถูกถึงการชาร์จ โสริศโดนทำฟาวล์ สับไกลไปโอ้โห มองออกด้านหลังครับตรงนี้ ดูเต็มมุมของทางฝั่งทีม กันตวิทย์สปอร์ตครับวรวิทย์สุขสวัสดิ์วรวิทย์ มาแถวสองโอ้โหซัดไกล ปอเจ แสงเงิน ครับและผู้ตัดสิน สามารถถอดรองเท้าบอลไปหมดเวลาการแข่งขันครึ่ง ผ่านไปหลังรอบแปดทีมครับคู่แรกสนามสองผลปรากฏว่าเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ สีเขียวกันตวิทย์สปอร์ตขาวแดงทีม เอ็ม พี Mobile ต้องหาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษนะครับ จุดโทษอีกแล้ว
มึงเอาตังค์ตรงนู้นมาก่อน ตลอด รอบรอบอื่นไม่เป็นไรแต่ถ้ารอบแปดนะเดินกลับเลย นี่ ยิงเข้าทุกนัด
เตะจุดโทษ
เอาเอาอะไรอีกไหมครับ
ไม่ต้องเลยหนึ่ง เวลาก็ยิ่งไม่พอแต่จุดโทษก็บ่อย
ใช่ ใช่ เป็น
ไฟไฟทำไงไฟ
ไฟเหมือนลองเขาหาแล้วอะไม่รู้อยู่ยังไงเนี่ย
อ๋อ
ลองก็ไม่อยู่แล้ว
ผลที่หนึ่งครับ โอ้โห ไม่พลาดครับคนที่หนึ่งหมายเลขเจ็ดของ ทางฝั่งทีม เอ็ม พี Mobile ธีรพัฒน์ แก้วจริงหมายเลขเจ็ด กันตวิทย์กับหมายเลขเจ็ดเช่นกันนะครับ วรวิทย์ เออ คนที่สองของ หมายเลขแปด พรชัยทับทอง โอ้โห คน ที่สองของ กันตวิทย์สปอร์ตหมายเลขสอง พอเจ็ดแสงเงิน อ่าไม่พลาดเหมือนกัน คนที่สามของ เอ็ม พี Mobile โอ้เบิร์ดเซฟเอง <laughs> เออท้า <laughs> ตัวตัวเออ คนที่ สามของ เอ็ม พี Mobile ครับผู้รักษาประตู นฤเบศรอดสิงห์ อ่า คนที่สามของกันตวิทย์ ชวลิตออมสิน โดนด้านหลังมาครับ
นะครับจบจากคู่ยิงจุดโทษนี้จะเป็นคนรับบอลกับบารกรรมนะครับ ลงสนามรอเลยนะครับ
จุดที่สองหรือเปล่า เฮ้ยไอ้หนูบางระกำบางกล้องหนูบางระกำบางกล้อง หมายเลขหก มินภักดี คนที่สี่ คนที่สี่ของการตวิทสปอร์ต เจ้าของร้าน เตนะครับ เสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาเสื้อทีมเสื้อฟุตบอล เสื้อกีฬาหมู่บ้านเสื้อกีฬาอบตสั่งได้นะครับการตวิทสปอร์ต อ่า ต่อไปก็จะเป็น คนที่ห้าของทางฝั่ง เอ็ม พี Mobile หมายเลขห้า มนตรีนวลทิพย์
เอาละครับคู่ สนามหนึ่งนะครับลงแล้วนะครับเจนัสซอยตันครับเดี๋ยวมืดนะครับ โอเคครับลงเลยตัดเสื้อเป็นเจนัสใช่ไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับลงเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมืดครับ
อ่า นี่ก็ไม่เข้าหมายเลขห้าคนที่ห้า ต่อไปคนที่ห้าของกันตวิทย์สปอร์ต หมายเลข สิบสาม หมายเลขสิบสาม
ถ้าถ้าแต่งแล้วนี่ชื่อต้องเป็นเจ๊ฟาร์ม ถ้าแต่งแล้ว
ไม่พลาดเลย คนที่หกของ เอ็ม พี Mobile
เลี้ยงไม่อั้นเลย
หมายเลขสาม เมธาทรัพย์สิน
อย่างน้อยนี่พกเบียร์ไปห้าหลัง น้ำ เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะไปแข่งบอลเรื่องจะรอเรา บอกแค่รายการเดียวบอกแค่รายการเดียว กองเชียร์ แย่งเนี่ย ล้างน้ำไป
เออ
เจ็บร่วงเจ็บเลย
ต่อไปคนที่หกของกันตวิทย์สปอร์ต
ตามพ่อดิเมื่อไรจะมา หนาจริงเลยอะ พอทิ้งกันแล้วดูแล้วว่า ตอมทิ้งแล้ว
ณัฐวุฒิประเทสา ไม่พลาด จะต้องจุดที่สอง ไม่งั้นเมื่อ ยังเขียด
ตายเลยตังค์ไม่ออกอะ เบิร์ดอะ
หมายเลขสิบ ไม่พลาด
ชนะเราไป คอยดูเลย ใครชนะเราไปก็รอสี่คอยดู เดี๋ยวกูจะยิงให้ใจดู โอ้ย เฮ้ยมึงไม่ดูอ่ะมึงมัวเจ็บอ่ะ กูเลยไม่อยากไม่ตั้งใจดู
มันมันลุง
แย่เจ็บ ไม่ได้แต่กูเปลี่ยนออกนะ กูไม่ได้ยิงกูเปลี่ยนเออกูเปลี่ยนตัวออกเออ กูเปลี่ยนออกอ่ะไม่ต้องเลยนะ
เออออกแล้วนั่นแหละ
ลงไปหน่อยปุ๊บ
นั่นแหละเฮ้ยแก้วกู
ยิงดี ใหญ่ไปใหญ่
ใหญ่ อยากต้องให้ต้องให้สอนใช่ไหมเนี่ย
คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมจำไม่ได้เนี่ยลืมจด หนึ่งคนที่เท่าไหร่หนึ่ง คนที่เท่าไหร่
ใช่ไหม
บอลละ เจ็ดคนที่เจ็ดป่ะ อ่าไม่พลาดเหมือนกัน
กินด้วยเหรอ
วัวกินลูกชิ้นไส้กรอก
ใส่น้ำแข็งเยอะไหมป่ะตอน
โอ้โหมาออกที่หมายเลขเจ็ด <laughs> เออ ทั้งหมดมีกี่คนครับอ่าสามารถ แปดใช่ไหมอันนี้เข้าเจ็ดนี่เข้าแปด
ทีแรกจะเข้าตัวเอง
แปดเจ็ดครับในเวลาศูนย์ศูนย์
เออไป ก็ว่า อันเดียว ทั้งกล่องอ่ะมันกินเหลือสองชิ้นนะสองชิ้น
อะไรกินไปหมดเลยอ่ะ
นี่ว่าเดี๋ยว
ของหลาน
ดูนี่แหละหลักหลักหลักขาปากอ่ะไปต้นคนอื่นอ่ะ ยาย
นะครับคู่ต่อไปครับเป็นมาลากรรมนะครับ พบกับ คนรับบอลนะครับ ตอนนี้ เอ็ม พี Mobile นะครับเข้าไปยืนรอรอบรองแล้วนะครับ บอลบอลบอลครับ อ่าบอลไปทางไหนขอส่งคืนด้วยนะครับ ถ้าเห็นทางไหนรบกวนส่งคืนให้ทางสนามหน่อยนะครับ
ไม่ให้ใหม่ไปเอาอะ